โอเคครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในช่อง GAM XD นะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำการสุ่มเว็บให้น้องๆได้ดูอีกเช่นเคยครับเว็บที่พี่จะสุ่มในวันนี้ก็คือเว็บ Lion-king นะครับพี่ก็จะมาทำการสุ่มในโทรศัพท์ เป็นครั้งแรกเลยนะครับน้องๆที่พี่จะสุ่มในโทรศัพท์ พี่ก็จะทำการสมัครแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ พี่ก็ทำการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พี่ก็จะเข้าสู่ระบบเลยนะครับน้องๆแล้วก็กรอกชื่อเราที่เราสมัครไว้แล้วก็ตามด้วย password ของเรานะครับน้องๆ แล้วก็ก็คลิกเข้าสู่ระบบเลย ง่ายดายมากแล้วก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะ กดเข้าไปที่เติมเงินเลยครับน้องๆ ครั้งแรกของพี่นะครับน้องๆที่ ลองสุ่มในโทรศัพท์นะครับน้องๆ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ดูวิธีการตามนี้เลยนะครับน้องๆ พี่ก็จะไม่อธิบายนะครับ เดี๋ยวก็บอกว่าสปอนเซอร์อีกนะครับน้องๆ ผมก็ทำการเติมเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆ พี่เติมไปทั้งหมด สองร้อย บาทนะครับน้องๆ แล้วก็จะทำการ สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่มีเกลือนะครับน้องๆ คลิกเข้าไปแล้วก็จะ กดสุ่ม วงล้อเลยนะครับน้องๆ มาลุ้นกันว่าพี่จะได้อะไรนะครับ สุ่มในโทรศัพท์ครั้งแรกลุ้นสิว่าพี่จะได้อะไรนะครับน้องๆ โอ้โห พี่ได้ ไอ ดี เทพมีทุกอย่าง โอ้โห เป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยครับ สุ่มครั้งเดียวเรามี ของทุกอย่างน้องๆ โอ้โห โอ้โห เทพไม่น่าเชื่อครับ เป็นไปได้ยังไงครับ พี่ก็ได้มาจริง ๆ นะครับ น้องๆ โอ้โห เทพ จะไม่เชื่อเลยนะครับ ได้ ไอ ดี สุดเทพมีทุกอย่างนะครับ น้องๆ โอ้โห สุ่มในโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับ นี่พี่ครั้งแรกเลยนะครับน้องๆ ผิดถูกยังไงก็อภัยด้วยนะครับน้องๆ พี่ก็สุ่มในโทรศัพท์ครั้งแรกจริง ๆ นะครับน้องๆ ก็แนะนำพี่หน่อยนะครับน้องๆ ก็คลิปนี้พี่ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ